ดูสิเซน เรากำลังเข้าสู่โอเคนเดล
โอเคนเดล ที่ไหนล่ะ
เราอยู่ในคองครอสอาณาจักรที่ใกล้ที่สุดกับเซนดาเรีย
พวกเขาคืออะไรน่ะทาเลียส
พวกนั้นคือแมกโนไรส์ อย่าไปสบสายตาพวกเขานะเซน อยู่ใกล้ๆข้าไว้ ถึงเป็นเมืองหลวงก็ใช่ว่าจะปลอดภัย เราพร้อมจะเดินทางไปสู่คราวพีคแล้ว
เดี๋ยวนะ นี่เรายังจะต้องไปกันไกลกว่านี้อีกหรอ พวกเราต้องอยู่สุดขอบโลกกันแล้วแน่ๆ
นี่เรายังไม่ได้ออกจากทางเหนือเลยด้วยซ้ำ
ที่นี่มันที่ไหนกัน ทาเลียส นี่เราจะไปไหนกัน
อีกฟากหนึ่งของโลกไงล่ะ ข้ามพ้นหัวใจแห่งอาร์คโดเนีย จับแน่นๆนะเซน มันออกจะแสบตานิดหน่อยนะ แล้วเราก็เสียงดังด้วย เดี๋ยวเจ้าก็เห็นเองละ ยินดีต้อนรับสู่คราวพีค เมื่อสมัยที่เอนเดอร์ไนท์ยังปกครองอาร์คโตเนีย คราวพีคคือจุดศูนย์กลางอำนาจแห่งเอนเดอร์คิงแต่กษัตริย์องค์สุดท้ายเรนดอลได้แบ่งแยกโลกใบนี้ออกเป็น6อาณาจักรหลังจากผู้คนต่อต้าน
ทำไมธงผืนสุดท้ายถึงหายไป
ตรงนั้นคือของอาณาจักรคาทัส เมื่อไม่นานมานี้พวกเขาบุกโจมตีอาณาจักรข้างเคียงไซโดเนีย และถอนตัวออกจากสหภาพ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกัน เจ้ารีบตามข้ามาเถอะเซน เราใกล้จะถึงแล้ว
ทาเลียสเซนดาริส
ซาริแมน
นายต้องการอะไรทาเลียส
นั่นเป็นบทสนทนาที่ควรเข้าไปคุยข้างในพื้นที่ส่วนตัวมากกว่านะ
ทาเลียส นี่นายกำลังเจอปัญหางั้นเหรอเพื่อนเก่า ถ้าอย่างนั้นก็เลิกทำหน้าบื้อแล้วเข้ามาข้างในซะสิ ทรัพยากรในเหมืองเริ่มจะลดลง พวก undead กำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีข่าวลือเกี่ยวกับพวก necromancer อีก ทั้งที่มีเรื่องวุ่นวายพวกนี้อยู่แล้ว แต่นายกลับระแวงพวกเหล่ากองทัพที่หายสาบสูญไปกว่า 500 ปี
ซอลิแมน ถ้าเจ้าได้ต่อสู้กับพวกโวทาริสอย่างที่ข้าเคย เจ้าจะรู้ว่าพวกมันอันตรายยิ่งกว่าปัญหาเหล่านั้นรวมกันซะอีก
มหาสงครามอะไรนั่น สงครามน่ะมันจบไปนานแล้วเหรอทาเลียส ฉันว่านายอย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่าเจ้าหนู บ้านหลังนั้นน่ะยอดเยี่ยมที่สุดในคลาวพีคแถมแพงที่สุดด้วย ฉันสมควรที่จะได้รับมันหลังจากที่พยายามประคับประคองธุรกิจแทบตาย แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ตกลงไปข้างล่าง ร่วงลงไปตั้ง 25 เมตร มันเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในตอนที่เอนเดไนปกครองแผ่นดินนี้ และมังกรสยายปีกบนท้องฟ้า กองทัพเนเธอร์เข้าปะทะด้วยพลังที่ไม่อาจจะจินตนาการได้ เหล่า undead เป็นอันตรายที่หวาดหวั่นกันทั่ว และตระกูลอาโดนิทั้งหลายต่างบรรเลงบทเพลงอันทรงพลัง ช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะมันจบไปแล้ว
ข้าเชื่อว่าช่วงเวลานั้นจะกลับมาอีกครั้ง ข้าต้องการให้เจ้าช่วยเก็บรักษาบทเพลงแห่งพราม เจ้าจะช่วยข้าได้ไหมซอดิแมน เจ้าช่วยเก็บรักษา
ได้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 สิ เข้าใจแล้วน่า แค่นั้นใช่ไหมทาเลียส
แค่ นั่นแหละซัลลิแมน ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องทำ ผมไม่ไว้ใจหมอนั่นเลยทาเลียส ไม่เลยสักนิด
เขาอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ว่า เกือบทั้งชีวิตของเขา เขาทำธุรกิจปรุงยาตลาดมืดโดยไม่เคยโดนตรวจเลยสักครั้ง เป็นทักษะที่ข้ากำลังพึ่งพา มาเถอะเซน เราจะเดินทางกลับบ้านกัน
ฉันเกือบจะส่งเธอไปหาหมอเนี่ย เธอหมดสติไปทั้งวัน ใจเย็นๆนะอาบิเกล อย่าเพิ่งฝืนร่างกายตัวเองนักสิ
และหินมังกรล่ะ
เฮ้อหัวขโมยพวกนั้นหนีไปพร้อมกับมัน อย่าไปใส่ใจเลยนะ นี่แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากเราเข้าไปยุ่งในสิ่งที่ไม่ควร ก็พวกเราเป็นชาวไร่นี่เนอะ
ไม่
นะนี่เธอพูดว่าอะไรนะ
หนูไม่ใช่ชาวไร่ และหนูจะไปเอาหินนั่นคืนมา ถ้าเราไปแจ้งอาทิเรียมันก็จะสายเกินไป แต่แซมกับหนูตามรอยพวกมันได้
อาบิเกล ฉันขอสั่งห้ามไม่ให้เธอทำอย่างนี้นะ
หนูรู้ค่ะ และหนูขอโทษด้วย มาเร็วแซม